A A A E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  I I I O O O U U U นะครับตัวอย่างในคำภาษาอินโดนีเซียนะครับ A anak A anak แปลว่าลูกนะครับ E sekarang sekarang E นะครับแปลว่า sekarang นี้ตอนนี้นะครับ E นะครับ Enak E enak enak แปลว่าอร่อยนะครับ I ikan I ikan I ikan ikan แปลว่าปลานะครับ O orang O orang O orang orang นี่แปลว่าคนนะครับตัวอย่าง orang Indonesia คนอินโดนีเซีย orang Thailand คนไทยแลนด์นะครับแล้วก็ U U uang U uang uang นี่แปลว่าเงินนะครับ เสียงอีกนะครับ A E E I O U นะครับ